ขึ้นไปบอ
แก็บด้วยวะ
คนเรามันก็ต้องเสี่ยงบ้างเลยนะ
ตอนนี้คะแนนเสมออยู่สองสอง
ต่อลงลงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ก็เนี่ยถ่ายไว้
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โอ้เอ๋ยโอ้เอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้น
สวัสดีครับกลับมาพบกับ
ครับ
Wake ขิงๆ อี พี ที่
สิบสามครับ
อี พี ที่เท่าไหร่นะ
สิบสาม
สิบสามครับ อี พี ที่แล้วเราทำเรื่องอะไรไปฮะ
สอนหาลายขึ้นอุปกรณ์ครับผม
อ่าโอเคซึ่งก็นานพอดูนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีแขกรับเชิญเป็นใครเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อี พี นี้นะครับจะเป็น Wake ขิงขิง x RootSnap นะครับผม
ใครวะ
RootSnap
ใครวะ
มึงเข้าสักทีดิจะใครวะ
อ่ะ rootsnap rootsnap ก็คือเป็นเป็นตากล้องถ่ายรูปให้กับคนที่เล่น wake มีถ่ายวิดีโอบ้างนะครับ snapshot อยู่ตามบึงวันนี้เราก็เลยจะเชิญเขามาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพเพราะว่าจริงๆเพื่อนๆที่มาหาเล่นใหม่เนี่ยอยากได้ภาพ
ใช่ใช่ใช่
แต่บางทีถ่ายมือถือมันก็อาจจะแบบไม่คมชัดเท่า
ใช่
แต่ละบึงก็จะมีตากล้องประจำอยู่แล้วได้ภาพสวยๆคมๆมาครั้งแรกก็มีภาพไปอวดโชว์เพื่อนๆเลยอ่ะส่วนหลักการจะเป็นยังไงมีข้อบังคับข้อเรียกว่าไงข้อปฏิบัติมารยาทในการถ่ายรูปยังไงอ่ะเดี๋ยวพบกับรุ้กันเลยครับ
ใช่ครับ มารยาทการถ่าย อ่ะมาครับผม
ครับพี่แดงสวัสดีครับพี่เจครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนแรกตอนแหล
ผม นั่งนี่เลยนะ
ทีวีเฉย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งเลยนั่งเลย
โอเคครับผมรุจครับจาก
อ่ะ
rootsnap นะครับผมก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็เล่นอยู่ที่บึง ThaiWakepark อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เริ่มถ่ายรูปมานานเลยครับ
จริงๆการเริ่มถ่ายรูปแบบผมต้องบอกว่าพี่แดมครับเป็นคนแนะนำให้ผมเริ่มซื้อกล้องเริ่มอะไรอย่างนี้ผมก็เลยเริ่มหัดจากคนไม่เป็นเลยเขาก็สอนมาผมจนแบบชอบถ่ายรูปถ่ายรูปมาประมาณปีหนึ่งแต่ถ้าถ่าย wake จริงจังก็ประมาณครึ่งปีได้
ปีหนึ่งผ่านมาดีขึ้นไหม
หมายถึงหมายถึงอะไรเอ่ย
ไม่
รูปใช่ไหมครับถ้ารูปรูปนี่ห่วยเหมือนเดิมครับผม
สไตล์รุทเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าจริงๆผมก็ถ่ายส่วนใหญ่ผมจะเน้นแบบว่าคนที่แบบขึ้นอุปกรณ์หรือว่าอะไรเงี้ย
ใส่บิกินี่
อันนั้นน่าจะอีกโฟลเดอร์หนึ่ง
ซึ่งเราเป็นคนถ่าย
ใช่ครับผม อะไรครับเนี่ย
อ่ะต่อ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 
จริงๆก็คือผมก็จะถ่ายพยายามถ่ายให้ครอบคลุมทุกๆคนนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นนะคือผมก็เห็นว่ากีฬานี้มันเท่แต่ว่าเราไม่มีรูปที่จะไปลงโซเชียลโชว์เพื่อนๆหรือว่าอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
ก็เลยเราลองถ่ายให้คนอื่นที่เขาแบบได้เอาไปโพสใน Facebook หรือไปอวดเพื่อนไปอะไรอย่างนี้กันบ้างผมเคยถ่ายคนคนนึงไปแล้วเขา inbox มาบอกว่าเอ้ยพี่ผมขอบคุณมากเลยนะผมได้รูปจากพี่แล้วแล้วเรารู้สึกดีใจในจุดจุดนั้นนะที่แบบเออเขาเขาดีใจว่าได้เห็นรูปเราอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงที่แอบแอบถ่ายไปเขา inbox มาขอบคุณบ้างไหม
ไม่ไม่ค่อยมีครับผมอันนั้น
ส่วนมากเป็นผัวเขา inbox มา ถามความยากมั่งดีกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ถ่ายรูปมาก่อนไม่ได้ทำงานเกี่ยวด้านนี้เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แล้วมาจับกล้องปุ๊บซื้อกล้องมาเนี่ยโอ้ผมป้ายยาตัวแพงด้วยแล้วซื้อเต็มเลยหมดเป็นแสนถ่าย wake ความยากเป็นไงมั่ง
ถ้าเริ่มแรกเลยไม่มีความรู้เลยอย่างเงี้ยโฟกัสนี่หลุดกระจาย speed shutter ไม่รู้ F ไม่รู้ไม่รู้ทุกอย่างเลยพูดแรกๆนี่ผมถ่ายไปผมจำได้ว่าเป็นพันรูป
เย็ดเ
ใช้ได้ประมาณสิบตาลายเลย
มึงถ่ายอะไรมาพันรูป
ใช่ speed shutter ผมแม่ง auto ทุกอย่างนะพี่เบลอเละแบบเละเทะเลยแบบอะไรวะเนี่ยเลยค่อยศึกษาว่าอ๋อ
อ๋อ
speed shutter ถ้าจะให้ภาพหยุดต้องประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยก็เริ่มศึกษาไปเลยก็ถ่ายมาเรื่อยๆโชคดีที่ผมเป็นคนเล่น wake ด้วยมันเลยรู้ว่าเฮ้ยลายประมาณนี้ความเร็วประมาณนี้ความสูงประมาณนี้ถ้าประมาณนี้ควรจะเริ่ม
อืม
snap ตอนไหนหรือเริ่มเริ่มถ่ายตอนไหนมันก็เลยได้เปรียบตรงจุดๆนี้ครับตัวเลนส์ผมมาตัว F มันจะไหลผมก็จะแบบไม่ค่อยสนใจแล้ว F ปล่อยมันแต่ว่าบางวันถ้าผมถ่ายแพงผมจะตั้งไว้ที่หกสิบ speed shutter หกสิบ
อือฮึ
ใช่แต่ว่าถ้าอยากให้ภาพหยุดก็ speed shutter พันที่เหลือค่อยปรับให้มันแสงไม่ over ไปอะไรไปอย่างนี้แล้วก็ล็อกยาวเลยครับ
แล้วเวลาแอบถ่ายผู้หญิงเดินมากับผัวไกลๆนี่ต้องใช้ speed shutter เท่าไหร่ใช้เลนส์อะไร
อันนั้นใช้ความกล้าครับผมใช้ความกล้าอย่างเดียวครับ
แล้วมีอะไรที่อยากจะบอกกับคนเล่นไหมครับบางทีไม่รู้จักกันอย่างเงี้ย
อยากจะพูดถึงเหรอผมผมว่าอยาก
น่ารัก
<laughs> น้องร้องอย่างเงี้ยเหรอ บางทีก็เขินนะที่จะถ่ายคนอื่นอะไรเงี้ยเราไม่กล้าว่าเฮ้ยเขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่าหรือเปล่าแล้วก็เลยไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วถ้าคนที่เล่นขึ้นอุปกรณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องท่าเรื่องอะไรพวกนี้มากกว่าว่าแบบเล่นท่านี้มันจะถ่ายสวยนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าความสวยมันก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่บางคนแค่ขึ้น
ครับ ครับ
kicker ลงได้ตัวลอยอยู่บนอากาศก็เท่ในส่วนของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กลับเข้าไปเรื่องสอนนิดนึงสมมติกล้องเป็นตรงนี้เลยเนี่ยแล้วถ่ายมาผมอยู่ตรงนี้เลยสมมติขึ้น
อืม
kicker ง่ายสุดที่ทุกคนทำได้คืออะไร indy grab
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะเพิ่งทำอะไร
แก๊ปหำ
โอ้สมมติ indy grab indy grab grab อย่างนี้ถูกไหมครับพี่ดี้พี่ดี้สอนว่าถ้าสมมติจะจับ indy grab แบบนี้งั้นเอาแขนเนี่ยไปเบียดใกล้ๆขาหรืออ้อมหัวเข่าแล้วจับอินดี้แบบนี้ถ้าคนทั่วไป indy grab จะ grab แบบนี้เนี่ยแล้วยกขึ้นมาถ้ากล้องถ่ายรูปมาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าสมมติ indy grab เป็นแบบนี้พอจับแบบนี้ปุ๊บแล้วเราเหยียดขาไปข้างหนึ่งคราวนี้แล้วแต่ดีไซน์ละคือมือจับตรงนี้ยังไงก็คืออินดี้ครับแต่อยู่แค่ว่าคุณจะ indy grab แบบไหน indy grab แบบนี้มันก็จะเป็นสไตล์ของคุณใช่ป่ะเอ็นมาแบบนี้อีกก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งกับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าสมมติเป็น slider ง่ายที่สุดเลยขึ้น rainbow ไป board slide คุณอาจจะโค้งขาข้างหนึ่งเนี่ยงอขาข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งตึงเนี่ยแล้วจับแบบนี้เนี่ยกล้องถ่ายสวยละไก่อันนี้เกิดคุณ advance ขึ้นหน่อยนึงอุปกรณ์อยู่นี่นะคุณเอาขาซ้ายอยู่บนอุปกรณ์เอาขาขวาอยู่ไปข้างนอกล็อกขาข้างข้างเดียวเนี่ยถือมือนี้เนี่ยปล่อยแขนค่อยๆทำหน้าเก๊กๆหน่อยนึงเนี่ยถ่ายรูปมาสวยละ
ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยมือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเพชรอะไรโพกอะไรยืดขาไงไปดู อี พี เก่าๆคำแนะนำไม่จะเป็น board slide back lip front board front lip มีหมดนะครับพอเราเริ่มฝึกพวกนั้นเป็นทีนี้มาบึงถ่ายรูปเจอตากล้องเราแหมหันหลังแล้วแม่ก็ตีตุดอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าอยากให้ผมถ่ายอ่ะผมคิดว่าผมอยู่ตรงไหนแล้วก็จริงๆชูมือมาเดี๋ยวตะโกนมาบอกก็ได้ว่าเฮ้ยพี่ถ่ายผมหน่อยนะเดี๋ยวชูมือบอกว่าเอ้ยให้เราถ่ายจะจะแบบจะดีมาก
ผมเคยถ่ายเมื่อก่อนเขาชูมาผมหยุดเลย
ชูมือเหรอครับ
อ่ะโอเคในเมื่อพูดถึงเรื่องคนขอให้ถ่ายรูปถามในมุมนี้ก่อนแล้วกันถ้าคนไม่อยากให้ถ่ายอย่างบึงเนี้ยคนลงไปเล่นเนี่ยนะครับมันเป็นที่สาธารณะก็คือหมายว่าเราจ่ายเงินมาเราลงไปเล่นหรือว่าคนที่เดินตามรอบๆอย่างเงี้ยจริงๆแล้วตามกฎจริงๆเนี่ยเราไปถ่ายเขาได้ไหมเราต้องขออนุญาตไหมหรือมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลบางคนมาอาจจะไม่ได้มากับแฟนอาจจะมาแบบแฟนผิดกฎหมายอาจจะคุยกับเบอร์หนึ่งเบอร์สองมันที่พาเบอร์สามมาอะไรอย่างเงี้ยออกคู่อย่างเงี้ยบางทีแบบ
อันนี้อันนี้ส่วนตัวตัวเองหรือว่า
ก็คือแบบมันอยากมีความเป็นส่วนตัวไม่อยากเลยถามจะถามเจนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันถ่ายได้ไหมหรือว่าต้องต้องขออนุญาตหรือห้ามยุ่งเลยเรื่องของเขาหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ ครับ ผมว่าจริงๆก็ตามมารยาทดีกว่าครับถ้ามาบึงก็อยากจะให้เน้นถ่ายแต่คนในน้ำดีกว่าเพราะว่าคนบนฝั่งเราไม่รู้ว่าเขามากับใครเหมือนที่พี่แดมบอก
อืม
เพื่อนผมแบบมีเลยกับตัวเลยแม่งโดดงานมาเล่นไงแล้วมีรูปไปลง
เออ
Facebook เงี้ยอ่ะถ่ายแล้วมึงโดดงานมาใช่ป่ะ
เออ คือคนที่ออฟฟิศก็เสือกตามเพจไทยเวกอีก
นะ <laughs> ใช่ผมว่าหลักๆคืออยู่ที่ตรงที่เมื่อกี้เราคุยกันแหละว่า
อืม
ถ้าสมมติคุณไม่สะดวกที่เขาถ่ายก็แค่บอกรูทเองว่าไม่โอเคเพิ่มอีกนะครับสมมติบางอันรูทโพสไปละภาพนี้อาจจะไม่สวยรูปนี้ไม่โอเคอ่ะพี่ก็ inbox เข้าไปหาพี่เขาเลยบอกพี่เอารูปนี้ออกหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น
อืมจริงๆผมว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่มาบึงอย่างเงี้ยบางทีเขามาผ่อนคลายนะคือบึงมันก็เป็นบรรยากาศแบบชายหาดเย็นๆใช่ไหมใส่ชุดบิกินี่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ว่าบางทีอ่ะเราไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ลามกลามกคือมันบรรยากาศของบึงอ่ะบางทีไปลงเพจลงอะไรอย่างเงี้ยมาดูเออ
ใช่ใช่ใช่
feel มันไม่ได้มีแค่ชายฉกรรจ์เดินตัวดำเนี่ยไม่ใช่มันก็อยากมีผู้หญิงผู้หญิงให้มันแบบบรรยากาศบ้างก็ขอได้เนาะเดินขอถ่ายรูปลงเพจบึงได้ไหมครับอ่าแล้วเขาอนุญาตก็ว่าไป
ใช่ใช่ ใช่ ครับ อย่างน้อยเนี่ยพามารู้จักจะได้รู้อ๋อคนนี้ rootsnap ถ่ายอยู่ไทยเวกประจำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเป็นโรคจิตที่ไหนถ่ายมาเอากลับบ้านไม่ใช่นะครับก็เราก็เข้าไปเอารูปที่เพจเขาได้
ไอ้ ใช่ใช่ แสดงว่าในบึงเนี่ยมีตากล้องหลากหลายมาก
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยใครๆก็เข้ามาถ่ายได้ไหมคือไม่ต้องเล่นจ่ายลงทะเบียนเดินเข้ามากูเดินถ่ายรูปอย่างเดียว
เท่าที่เคยได้ยินนะครับก็ถ้าสมมติรูปนั้นไม่ได้เอาไปใช้ทางพาณิชย์ก็ไม่มีปัญหา
อ่า อืม
มันก็เหมือนมาถ่ายรูปเล่นเฉยๆ
อ่า
แล้วก็จะมีแบบว่าจากประสบการณ์นะครับ จะมีจากเพจกล้องกล้วยๆครับแบบพี่โก้มาถ่ายนะครับ หรือว่าบางทีก็จะมีเป็นฟูจิฟิล์มเขาเอากล้องตัวใหม่มาเปิดตัวที่นี่แล้วก็ให้ตากล้องส่วนใหญ่เข้ามาถ่ายคือบางคนถ่ายรูปมานานแล้ว
อืม อืม
ถ่ายรูปมาเก่งด้วย เขายังพูดเลยว่าเฮ้ยมาถ่าย
ใช่
wake ไม่ยาก
อืม
มันไม่ได้ง่ายนะ อันนี้พูดในมุมว่าแบบถ้ามาถ่ายแล้วมันยังไม่สวยอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับ ไปดูเว็บเมืองนอก ไปดูตากล้องเมืองนอกเขาถ่ายรูปมุมไหน อุปกรณ์ตัวเนี้ยกล้องไปอยู่ตรงไหนถึงจะสวย อย่างเมืองนอกอ่ะเขาจะมีอาชีพโดยเฉพาะเลยก็เป็นตากล้องถ่าย wake กับตากล้องถ่ายวิดีโอเพื่อถ่าย
อืม
wake โดยเฉพาะ คนพวกนี้ส่วนใหญ่ที่เล่นที่ถ่ายกันสวยอ่ะเล่นกันเป็น เพราะเขาต้องรู้ท่าก่อนว่าเนี่ยอ๋อฉีกมาประมาณเนี้ยจำได้ว่าเนี่ยคนเนี้ยจะเล่นท่าประมาณไหน
อือฮึ
ต้องถ่ายยังไงแล้วมันจะโอเค ดูสิ่งที่เขาจะสื่อมาเช่นอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดผมขึ้น kicker ใหญ่เงี้ยดอกเนี้ยผมซัดให้โคตรใหญ่เลยสิ่งที่ผมอยากได้คืออยากให้รูปถ่ายมาแล้วเห็นว่าผมขึ้นไปใหญ่แต่ถ้าเกิดคุณซูมขึ้นไปจนเห็นแต่ตัวคนก็ไม่รู้ละว่ามึงขึ้นไปสูงขนาดไหนถูกป่ะเพราะนั้นในในกรอบรูปควรจะแบบมีน้ำขอบข้างล่างหน่อยนึงมี kicker ละโอเคเห็นตัวสูงๆละประมาณนี้
เนี่ยวันนั้นผมเล่นเขาตากล้องขอใหญ่ๆควักเลยบินขึ้นควักเลยตกใจใหญ่ใหญ่
อ่าเสริมวิดีโอนิดนึงแล้วกันพี่แดมพูดนิดนึงในมุมวิดีโอแล้วกันครับ
น่ะ ผมใช้เป็น auto focus track มาตั้งแต่ไกลๆเลยให้มันจับแล้วค่อยๆแพเลี้ยงมาอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติเป็นแล้ว GoPro ก็ออกไปแนะนำว่าใส่ทุ่นลอยน้ำนะผมเคยแล้วเคยห้าวไปเลยสองตัว
ปัจจุบันอยู่ไหนครับ
มีตัวหนึ่งอยู่ esc มีตัวหนึ่งอยู่นี่แต่ว่างมขึ้นมาแล้วโชคดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนใส่ทุ่นลอยน้ำอย่าประมาทเด็ดขาดนะบางทีมันตกไปเนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้ลอยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะลอยอยู่กลางๆอะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่เพราะน้ำมันพัดอยู่เรื่อยๆ
พวกผมได้ถ่ายวิดีโอเล่น wake กันมานานแล้วมันหลายปีก่อนเนี่ยก็มีโปรเจกต์เกิดขึ้นมาโปรเจกต์ชื่อ Thai Town Project ก็เป็นไรเดอร์ท้องถิ่น local rider พวกเราเนี่ยนะครับร่วมกันเล่นแบ่งเป็นทีมมีหัวหน้าทีมคัดคนมาลงทีมแล้วก็ทำวิดีโอแข่งกันมีสองปีแล้วตอนนี้หยุดก่อนเพราะว่ามันอาจจะเรื่องเรื่องโควิดนะแล้วก็ไม่ได้เจอกันเดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้ข้างล่างลองไปดูได้มีสองปีจริงๆอยากจะบอกอย่างหนึ่งวิดีโอที่ถ่ายหรือว่าภาพนิ่งเนี่ยมันไม่ได้แค่เอาไว้ลงโซเชียลสวยด้วยนะนอกจากดูท่าตัวเองแล้วเวลาคุณลงคุณแท็กสถานที่ปุ๊บเนี้ยพวกพี่ๆโปรรุ่นใหญ่เขาเห็นแล้วหรือพวกหรืออย่างเจเห็นอย่างใครเห็นเงี้ยพวกทีมสปอนเซอร์เห็นเขาอาจจะดึงคุณเข้าทีมก็ได้นะ
ครับ ครับ คำพูดนี้ดีมากสำหรับน้องๆที่แบบหัดเล่นใหม่ๆแล้วแบบอยากได้สปอนเซอร์ขอเอ่ยชื่อน้องบอสขึ้นมาเลยบอสเล่นเก่งมากแต่ว่าไม่ค่อยถ่ายคลิปพอเขาไม่ค่อยมีคลิปเนี่ยผมก็เอาแล้วแล้วใครจะเห็นใช่ป่ะเพราะนั้นคุณต้อง
อืม
present ตัวเองให้เป็นคุณมีของดีแล้วคุณก็หาคนถ่ายวีดีโอคุณหน่อยใช่ป่ะตัดโพสหน่อยโพสสามสี่คลิปห้าคลิปไม่ใช่แบบเอ้ยเนี่ยพี่ไปแนะนำให้แบบเนี่ยพี่ดวงดูคนนี้ดูเปิด ไอ จี เข้าไปแม่งมีสามรูปเนี่ยจะไปดูยังไงถูกไหม
ที่เหลือลงรูปแดกเหล้าหมดเลยนะอะไรเงี้ย
เละเทะ
คือลงไปไม่ต้องสวยก็ได้วันนี้เขาดูท่าดูว่าคุณเล่นเป็นยังไงหรือคน
เขาจะดูทรงว่าแบบมีอนาคตไหม
อ่าทรงดีอ่าใช่หรือหรือบางคนเล่นไม่เก่งเล่นพอเป็นแต่กูถ่ายวิดีโอเป็นกูถ่ายบ่อยกูถ่ายเก่ง
ปั้นต่อได้ อ่าใช่ใช่
ก็อาจจะได้ดึงเป็นตากล้องของแต่ละบึงก็ได้แต่ละบึงเขาก็มีแบบอยากคนทำโปรโมทให้เขาอะไรเงี้ยก็อาจจะถูกดึงเข้าได้ลงแท็กสถานที่แฮชแท็กอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวพี่ๆที่บึงเขาเห็นเองมาดูเองจบเรื่องนี้รายการมันชื่อ
ใช่ตากล้องบึง ครับ
Wake ขิงแล้วมึงเอาตากล้องมาแล้วจะขิงให้กูถ่ายรูปแข่งกันเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่อ่ะเหมือนเดิมครับก็จะเป็นพี่กับผมลงไป action ครับก็จะเป็นให้รุดเนี่ยไปยืนตามจุดต่างๆเหมือนเดิมเราจะขิงกันห้าท่าเดี๋ยวเราจะให้รุดเลือกเลยว่าแบบอยากยืนตรงไหนเลือกเลย
ถ้ามายืนในห้องน้ำอ่ะ
ก็ไม่
ไอ้ห้องน้ำชายแล้วต้องผมยิง
ไปด้วยครับไม่ใช่
ห้องน้ำหญิงด้วยนะ
โอ้ตายแล้วกติกาก็จะเป็นรุดไปยืนตามที่ต่างๆนะครับผมห้าจุดแล้วคุณก็ขึ้นไป
อ่า
action ให้สวยที่สุดท่าที่ดีที่สุดที่คุณทำได้กับตัวตัวนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอารูปเนี้ยไปเดินถามคนในบึงวันนี้เลยว่าอ่ะท่าแรกให้ใครชนะ
ผมจะยืนตามจุดที่แบบว่าผมยืนประจำ
แต่โค้งสี่ถ้าคนเล่นมีผู้หญิงตกไม่ต้องยิ้มมันไม่ถ่ายนะครับลงช่วยผู้หญิงก่อน จะ
วางกล้องวิ่งไปว่ายน้ำเลยอ่ะ
วิ่งไปก่อนเลยจะทิ้งหมดไม่เอาเลยแล้ว เอาโอเคได้ก็ตามนั้นเดี๋ยวเจอกันในน้ำครับ
ครับผมนี่ครับ
ไป แหมมัน warm หน้าดูเลยนะตอนนี้นี่ warm warm หน้าดูเลย warm ชิบหายเลยตอนนี้ไม่รู้เอาตัวไหนแต่ว่าตอนนี้ตัวแรกรุดมาอยู่ที่ตรงหลัง mini box นะครับก็น่าจะเป็น mini box ขึ้นไป
ใช่ใช่
backlip nose press to back lip nose press โอ้โหไอ้ เกือบเป็นหงเกือบร่วง
<laughs> อย่างปลาย
แล้วผมได้ยินเสียงชัตเตอร์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่อันนี้รัวเลยฮะ
ใช่ครับผมกดรัวไปเลย
แล้วก็ล็อกโฟกัสมาเลยฮะ
อ่าใช่ครับผม
อ่าโอเคตัวแรกเป็น mini box นะรอเจขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมลงไปแทน
โอเค
ดูว่าเป็นไงครับ
อ่าพี่แดมมาแล้วครับ นี่อ่ะเขาโฟกัสมาตรงนี้เลยโอ้โหดูฉีกมาขนาดนี้ เยโดแก็บด้วยวะ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรานับเฉพาะรูปครับตอนลงลงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ก็เนี่ยถ่ายไว้ดูไว้จะได้รู้ว่าเนี่ยของจริงมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ warm ไม่ได้ warm เออได้ครับพี่ มาแล้วครับท่าที่สองนะครับตากล้องมารออยู่ที่โค้งสามนะครับมาแล้วครับสเปรย์เปียกๆไปเลยแวะคุยพี่ดำแป๊บนึงหน่อยนะพี่ดำพี่ดำสัมภาษณ์หน่อยดิคิดว่าเมื่อกี้ถ่ายรูปมาเป็นไงครับสวยไหม
เห็นไอ้กูนั่นแหละ
<laughs> แล้วมึงทำทำไมเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรคนดูอ่ะชอบอย่างนี้ก็ได้
โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คนดูเป็นเป็นกรรมการอยู่แล้ววันนี้
ต่อจาก mini box ก็เป็นท่าโค้งนะครับตอนนี้รุดก็มารออยู่ที่ประมาณโค้งโค้งหนึ่งสองสามโค้งสามอ่ะแล้วก็เดี๋ยวท่าน้ำดูว่าเจให้เล่นอะไรมาครับเข้ามาแล้วเป็น ollie แก ollie seat belt grab อ่าแล้วเขาก็ไม่เล่นท่าสเปรย์เหมือนกูไงเพราะว่ากูบังหน้ากูมีตัวอย่างไปแล้วมีตัวอย่างไปแล้วต่อไปครับตอนนี้รุดมายืนอยู่ตรงข้างหน้าไม่ใช่ท่อแน่ๆต้องเป็น rainbow ตรงนี้เดี๋ยวเจเริ่มเล่นก่อนดูครับว่าเขาจะทำท่าอะไรอ่ะเจฉีกเข้ามาแล้วครับตอนนี้กดเข้ามาด้านขวาเป็น อ๋อ rainbow นี่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ยอดฮิตสำหรับคนหัดเล่นเลยนะ
อุปกรณ์ครูด้วยนะผมว่าเป็นอุปกรณ์ครูเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ คือเราขึ้นครูเนี่ยเรียกขึ้นครู
มาแล้วครับ พี่แดม ท่าที่สามเป็นไงเป็นไงทำทำท่าอะไรทำท่าอะไร เอ้ยนอนนอน ได้อยู่ได้อยู่ ใช่ท่าที่สี่ครับผมของพี่แดมพี่แดมเปิดก่อนครับรอบนี้ใช่ตีแขนวงบอจะไปไปไอ้เจ้าไม่ล้มอ่ะ เมื่อกี้คือ front board นะผมเป็น toe side เข้าไปแล้วก็ frontside boardslide อ่ะ frontside คือ front คือด้านหน้าเนี่ยเอาเข้าไป boardslide ก็คือเอาหัวบอร์ดข้ามไปฝั่งนู้นเป็น boardslide
อ่าโอเคตอนนี้อุปกรณ์ต่อไปเป็น weight นะครับอยู่ที่โค้งสุดท้ายตอนนี้เจมาแล้วครับเข้ามาเป็นนั่นแน่ เนี่ยอยากได้ภาพบางทีคนเรามันก็ต้องเสี่ยงบ้างถามรู้นิดนึงสำหรับเวทเนี่ยเราวางมุมภาพยังไง
ก็จะเป็นมุมด้านหน้าตรงครับผมส่วนใหญ่ผมจะถ่ายจากด้านหน้าตรง
อ่า
ถ้าคนที่เล่นนะอยากให้ทำเป็นพวกแบบขวางบอร์ดมา
อ่าอ่า
แล้วถ้าขวางบอร์ดมันก็จะเห็นบอร์ดยื่นออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยก็จะดูสวยไปอีกแบบด้วย
อ่าอุปกรณ์สุดท้ายเป็น kicker นะครับ kicker ทางขวาตอนนี้รุดมานั่งอยู่ที่หลัง kicker นะ kicker ใหญ่ทางขวาครับเดี๋ยวเจเขาอัดเข้ามาดูว่าเขาทำท่าอะไรนะใหญ่แน่ใหญ่แน่ขึ้นไปบอ นั่นปิ้นทุกดอกเจ็บปวดทุกเพลง <laughs> โอเคสำหรับ kicker เนี่ยเรียกว่าอุปกรณ์ยอดฮิตนะ
ครับผม
เรารุดวางมุมภาพไง
ก็จะเป็นการถ่ายด้านหน้า kicker ซะมากกว่าแล้วก็พยายามถ่ายให้เห็นความสูงของ
อืม
kicker อะไรอย่างเงี้ยครับว่าว่าเราตอนที่เราขึ้นอุปกรณ์ไปเงี้ยมันสูงประมาณไหนอะไรประมาณไหนคนที่เล่น
อือฮึ
kicker อะไรเงี้ย
อืม
ขึ้นมาผมว่าพวกท่า grab อะเป็นท่าที่ดีสุดแล้ว
สำหรับท่าตีลังกาอะไรถ้าแก๊ปชัดๆก็ได้เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ท่าตีลังกาก็ได้ grab ชัดๆก็ได้
เฮ้ยดูอควาแมนดูดิขึ้นจากน้ำ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไปตามผมเดี๋ยวผมไปเล่นบ้างตัวสุดท้ายเดี๋ยวมาดูว่าจะผมจะเล่นอะไร
อ่ามาครับพี่แดมครับท่าที่ห้าครับผม ทำ gap อะไร ไอ้ด้า tandem เลยว่ะ การกลับมาบึงในรอบเกือบปีของพี่แดมอันนี้ชนะผมไหมท่านี้
ไม่รู้ก็คืออยากให้เห็นมีท่าตีลังกาบ้างไงคือถ้าแก๊ปว่าวก็ไม่เป็นไรก็ ใครมากูขึ้นจากน้ำก่อน
มึงถอดบูทสิโอ้ยว่ายเป็นแมวน้ำเลยเอ้ยอะไรมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราคนโคตรเยอะเลย
ไม่มาไม่มาบึงนานเลย
ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วเราก็เลือกรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะให้คนในบึงที่อยู่บึงตอนนี้มาเลือกเราว่าชอบรูปไหน
ใช่ให้ตัดสินว่าแบบ
แบบไหนให้ตัดสินเลย
ท่าหนึ่งใครได้คะแนน
อ่า
ไปถึงทั้งหมดห้าท่าครับผมสุ่มกันมาตรงนี้เลย
ไปซุ้มซุ้มแรกก่อนซุ้มแรกก่อน
อ่ะสุ่มนี้แวะกัน
เดี๋ยวจะให้เลือกรูปที่เราถ่ายกันมามันจะมีห้ารูปแต่ว่าให้เลือกอันแรกอ่ะให้ตัดสินกันเลย
งงใช่ไหม
งงอ่ะกูงง
เดี๋ยวเปิดให้ดูสองรูปมีรูปผมกับรูปพี่แดม
อ่า
เลือกว่าให้ใครแค่นั้นพอ
อ่า
อ่ารูปแรกเป็นผมก่อนนะครับอ่า action นี้นะครับอ่าดูไว้ก่อนนะอ่าแล้วก็เป็นพี่แดม
พี่ดำครับพี่ดำครับพี่ดำ
เฮ้ย พี่แดมค่ะพี่แดม
เฮ้ยไอ้ยอมเงินอันนี้ผม
โอเค
อ่าพี่แดม
พี่แดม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 ดูทุ่มสุด
โอ้
รูปแรกผมได้คะแนนไปแล้วนะเดี๋ยวต่อไปซุ้มอีกซุ้มหนึ่งนะเดี๋ยวให้เขาเลือกกันดู
รบกวนหน่อยครับผมตอนนี้ถ่ายไว้จริงๆอยู่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวตอนนี้คือเป็น challenge จะให้เลือกว่ารูปนี้เป็นท่าที่สองที่เราขิงกันจะเลือกพี่แดมหรือเลือกผมอันนี้รูปแรกครับอันนี้พี่แดม
ครับ
อ่ะดูดูท่านี้ก่อนนะอันนี้ที่สองอันนี้ผม
อ่า
อ่ะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอีกรอบนึงนะอ่ะ
ได้ครับ
อันนี้พี่แดม
อันนี้อันนี้คือท่าอะไรครับเนี่ย
ผมต้องเอาน้ำบังหน้า
ท่าอะไรบ้างนะ
ร้อนร้อนร้อนไงคือร้อน
เป็น เป็น butter slide อ่ะของผมอันนี้เป็น seat belt ครับ
อ่า
อ่ะ อ่ะเลือกใครครับผม
แบบชูมือก็ได้ชูมือว่าใคร
ยกมือยกมือยกมือ
อ่ะใครพี่แดมครับพี่แดม
อ่ามีมีมีหนึ่งเสียง
หนึ่งครับ อ่ะเจครับผม
เขาอาจจะไม่ยกก็ได้อันสองอ่ะ
ใครนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งอันนี้เรามาอยู่กับอีกกลุ่มคนหนึ่งมามาเล่นกี่ครั้งนะครับ
ครั้งแรกครับ
อ่าครั้งแรกเลยนี่บางทีเราต้องให้คนที่แบบว่าเพิ่งมาเล่นดูว่าชอบรูปแบบไหนบ้างมันไม่ต้องไม่ต้องแบบรู้เรื่องท่าเยอะอ่ะให้ดูแล้วชอบแบบไหนแล้วเลือกนั้นเลยอ่าโอเคขออนุญาตนะครับอ่าขอดูเลยครับ
อ่ะ อันนี้รูปแรกครับ รูปแรกนะ
ท่าอะไรวะ
อันนี้รูปสองครับ
โอ้กูแพ้อยู่แล้ว
เรื่องรูปหนึ่งรูปสองครับใครเรียกรูปหนึ่งครับ เรารูปหนึ่งหมดเลยป่ะ
รูปหนึ่งใครวะมึงนะ
กูสิครับผม
เด้อกูไม่น่าทำท่านี้เลย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวต่อไปเรามาอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้รูปหนึ่ง
ครับผม
นะครับรูปหนึ่งนะ
เท่นะ
The first one this one the second one
Oh. Can I see the first one again?
Yeah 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 yeah
Okay.
อ่ะโอเค
What we're voting?
อ่ะ
Yeah.
โอเคอ่ะ this one first one อ่ะ and second one
I go with number one.
อ่ะ
Yeah, I go with number one.
Number one number one two
Yeah.
Thank you. พี่แดงแม่งได้ Thank you
แน่นอน thank you thank you
ไอ้ subscribe พี่อยู่
ขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวนี้ซุ้มสุดท้ายแล้วรูปที่ห้าตอนนี้เสมอกันอยู่สองสอง
เดี๋ยวเสมอ
เขาบอกภาพหนึ่ง is cool
โอ้แหมพอก็ชมมึงแม่งรู้เรื่องเลย
อ่ะอันสุดท้ายก็เดี๋ยวซุ้มสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูว่าเขาจะเลือกกันไหนเนาะ
ครับผมอ่ะมา ครับรบกวนเลยครับอ่ะ อันนี้รูปแรก อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งอันนี้รูปสอง อันนี้รูปหนึ่ง กับอันนี้รูปสอง
สอง
อ่าสองชนะ
สองสองคนเหรอ
มึงไง
หัว ขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มึงตีลังกา ให้กูแทนทำเกียวแก๊ปก็ได้เนี่ย
อ้าวก็มึงไม่ทำอ่ะ โอเควันนี้จบภารกิจเรียบร้อยนะครับก็ สรุปคะแนนรูปหนึ่งผมได้รูปสองเจได้รูปสามเจได้รูปสี่ห้าผมได้ชนะไปสามต่อสองคะแนนนะครับอ่าก็วันนี้เราให้คนที่มาอยู่ที่บึงเนี่ยมีทั้งคนที่แบบหัดเล่นเล่นเป็นแล้วหรือว่าแบบเริ่มรู้เรื่องหรือว่าแบบมาครั้งแรกเลยก็ให้ดูตามที่ตัวเองชอบ
อย่างวันนี้เห็นได้ชัดเลยผมแม่งอุตส่าห์พยายามขึ้น kicker ให้ใหญ่สุดท้ายแล้วรูปมาเขาอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้เพราะนั้นแปลว่าทุกคนสามารถเล่นและถ่ายรูปแล้วมันสวยได้ดูให้ออกว่าเอ้ยตากล้องอยู่ตรงนี้เราควรทำท่าอะไรฝากเพื่อนๆทางบ้านลองคอมเมนต์กันดูว่าใครชอบรูปไหนเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละบึงก็จะมีตากล้องของใครของมันสำหรับบึง ThaiWakePark เราก็มีหลายคนแต่ว่าอย่าง rootsnap นี่เขาก็จะมาบ่อยหน่อยเจอรุดด้วยวันไหนบ้างครับ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นวันจันทร์ครับผมจันทร์เสาร์อะไรเงี้ยแล้วก็กลางสัปดาห์จะมีพุธพฤหัสแล้วแต่ว่าว่างช่วงไหน
ช่วงกี่โมงถึงกี่โมง
ช่วงประมาณช่วงบ่ายเป็นต้นไปครับผม
อ่าช่วงบ่ายต้นไป
ใช่แต่ว่าเวลาผมมาก็เล่นอยู่หรืออะไรอยู่ถ้าช่วงพักก็จะพยายามถ่ายให้ได้มากที่สุด
อ่าถ้าเล่นอยู่ไปเรียกมาเลิกเล่นมาถ่ายให้ได้ไหม
ถ้าต้องการให้ถ่ายก็ก็ได้นะก็ได้นะ
<laughs> ฝากเพจนิดนึงฝากเพจนิดนึง
โอเคก็จะเป็นเพจ rootsnap ครับผมก็เป็น R O O T แล้วก็ S N A P rootsnap อย่างนี้เลย
ครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับ ไปกดดูครับ
อ่าเข้าไปกดดูครับสำหรับใครที่แวะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้ว่าเขาถ่ายรูปเราหรือเปล่าก็ลงเข้าไปกดดูที่เพจบางทีอาจจะมีรูปคุณอยู่คุณก็ไป save เขาแล้วก็ให้เครดิตเขานิดนึงเขาถ่ายรูปให้คุณนะ
ใช่ ใช่ อย่าลืมนะครับ เอารูปเขาไปลงฝากใส่เครดิตแล้วแท็กเขาให้ด้วย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณรุจด้วยนะครับที่มาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆเหมือนเดิม ThaiWakepark ลำลูกกานะครับ
ขอบคุณข้างหลังด้วย
แล้วก็อย่าลืมคุณปอม
อ่า
อ่าคุณปอมวันนี้มาถ่ายให้เราเห็นบอกจะตัดให้ด้วยนี่
เออเดี๋ยวตัดให้ด้วย
จะตัดให้ด้วยเออ
ยอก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 
เทปนี้ตัดดีตัดดี <laughs> โอเค
ยอกยอกเดี๋ยวตัดเนี่ยโดนด่า
โอเควันนี้ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว
ครับผม
อี พี หน้าจะเป็นอะไรเจอกันนะครับ
ผมยอ
สวัสดีครับ